สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINK Club on Air นะคะ วันนี้อยู่กับอัสมาจากฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ Unit Link นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราได้มีการพูดถึงกระบวนการขายผลิตภัณฑ์ Unit Link ที่ถูกต้องกันไปแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาเน้นย้ำถึงข้อควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในกระบวนการขายผลิตภัณฑ์ Unit Link ค่ะสำหรับข้อควรทำข้อที่1นะคะก็คือผู้ขายจะต้องศึกษาข้อมูลของผลิตภัณฑ์ กองทุนรวม เครื่องมือในการลงทุนแล้วก็เครื่องมือในการขายจากบริษัทให้ดีนะคะ เพื่อที่จะได้นำเสนอข้อมูล แล้วก็ช่วยลูกค้าในการวางแผนประกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็บรรลุเป้าหมายค่ะข้อที่2นะคะจะต้องให้ลูกค้าทำแบบประเมินเพื่อทำความรู้จักลูกค้าทุกครั้งก่อนนำเสนอผลิตภัณฑ์แล้วก็นำเสนอกองทุนรวมนะคะโดยจะต้องให้ลูกค้ากรอกข้อมูลเองไม่ชี้นำในการกรอกข้อมูลแล้วก็ต้องสรุปผลการทำแบบประเมินให้ลูกค้าทราบทุกครั้งค่ะข้อที่3นะคะจะต้องให้คำแนะนำและนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมตอบโจทย์กับความต้องการลูกค้าจริงๆนะคะแล้วก็ในการนำเสนอกองทุนรวมก็ต้องนำเสนอให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ลูกค้ายอมรับได้ไม่ควรให้คำแนะนำหรือนำเสนอผลิตภัณฑ์โดยการโน้มน้าวให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผู้ขายต้องการจะขายโดยที่ไม่ได้เหมาะสมกับลูกค้าจริงๆนะคะข้อที่4ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะผู้ขายจะต้องอธิบายข้อมูลของผลิตภัณฑ์แล้วก็กองทุนรวมให้ลูกค้าทราบอย่างชัดเจนนะคะต้องไม่ปกปิดข้อมูลหรือทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดด้วยเอกสารอย่าง sales sheet แล้วก็ fund fact sheet นะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผลิตภัณฑ์แล้วก็กองทุนรวมอย่างถูกต้องก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันนะคะแล้วก็จะต้องส่งมอบเอกสารสำคัญทั้ง sales sheet fund fact sheet ให้กับลูกค้าทุกครั้งเวลานำเสนอขายประกันนะคะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะผู้ขายจะต้องแจ้งสิทธิในกรมธรรม์ให้ลูกค้าทราบอย่างชัดเจนค่ะอย่างเช่นสิทธิในการถอนเงินจากกรมธรรม์สิทธิในการหยุดพักชำระเบี้ยหรือว่าสิทธิในการยกเลิกกรมธรรม์หรือว่า free look ค่ะแล้วก็ข้อที่ไม่ควรทำข้อที่1นะคะก็คือห้ามเร่งรัดลูกค้าในการตัดสินใจค่ะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเลือกแบบประกันหรือว่าในการตัดสินใจเลือกกองทุนรวมเพื่อจัดพอร์ตการลงทุนนะคะและข้อที่2ก็คือห้ามการันตีผลตอบแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนย้อนหลังใน
No.
Fund Fact Sheet ของกองทุนรวมก็ไม่การันตีผลตอบแทนในอนาคตหรือว่าผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับในพอร์ตการลงทุนก็ห้ามการันตีให้กับลูกค้านะคะโดยจะต้องแสดงสถานการณ์เปรียบเทียบผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนใน
No.
Unit Link ให้กับลูกค้าเห็นอย่างน้อย2สถานการณ์นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบว่าผลตอบแทนการลงทุนใน Unit Link ไม่การันตีสามารถผันผวนได้ตามสภาวะตลาดค่ะแล้วก็ในการที่จะต้องมาเน้นย้ำถึงข้อควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในกระบวนการขาย Unit Link เนี่ยก็เนื่องจากว่ามีผู้ขายบางท่านที่อาจจะละเลยข้อควรทำบางอย่างหรือว่ามีการทำข้อที่ไม่ควรทำบางอย่างจนทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไม่พึงพอใจแล้วก็มีการร้องเรียนไปที่สำนักงานคปภ.นะคะโดยเราจะมายกตัวอย่างให้ดูว่าในปี 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวกับการขายประกัน Unit Link แบบผิดๆอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างข้อร้องเรียนในการขายประกัน
No.
Unit Link แบบผิดนะคะ ในเรื่องแรกคือเรื่องของการการันตีผลตอบแทนค่ะ มีลูกค้าร้องเรียนเข้ามาว่า
No.
มีผู้ขายมาขายประกัน Unit Link โดยบอกว่าเป็นการวางแผนเพื่อการเกษียณ และจะได้รับผลตอบแทนที่การันตี ซึ่งเมื่อสิ่งที่การันตีแล้วไม่ได้เกิดขึ้นจริงเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าไม่พึงพอใจ แล้วก็ร้องเรียนเข้ามานะคะ หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ผู้ขายไม่อธิบายข้อมูลของแบบประกันอย่างละเอียดนะคะ ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่าย
No.
และค่าธรรมเนียมในกรมธรรม์หรือว่าสิทธิต่างๆในกรมธรรม์ก็ทำให้ลูกค้ามีการเข้าใจผิด แล้วก็ร้องเรียนเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของข้อควรทำไม่ควรทำแล้วก็ตัวอย่างข้อร้องเรียนในกรณีขายผิด ในการขายแบบประกัน Unit Link นะคะ ซึ่งหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมค่ะ และใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive ที่ลิงก์ทางด้านล่างด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะมาชวนคุยเรื่องโซเชียลมีเดีย Key Knowledge ที่เรานำมันมาใช้ประโยชน์ในเชิงธุรกิจนะคะ